ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันก่อนนะคะ อ่าครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้พูดถึงความหมายของคำว่าการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสารค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูสาระสำคัญกันก่อนค่ะ การระบุช่วงเวลาในเอกสารทางประวัติศาสตร์ นิยมระบุทั้งช่วงเวลาที่ชัดเจน และระบุช่วงเวลากว้างๆ ทั้งทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อให้สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจในเอกสารนะคะ ในเอกสารต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ วารสาร สารคดี เอกสารทางประวัติศาสตร์ จะมีการบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ปรากฏอยู่ การศึกษาเกี่ยวกับการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากหนังสือกันนะคะ ในหนังสือเขาบอกว่า หนังสือการขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของกรมศิลปากร ระบุว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เช่นเดียวกับศาลตาผ้าแดง และโบราณสถานที่วัดพระผายหลวง ในตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พุทธศตวรรษที่ สิบแปด หมายถึงอะไรคะ หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากหนังสืออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าหนังสือนครหลวงของไทยของสำนักพิมพ์เมืองโบราณ ระบุว่าราวคริสตศตวรรษที่สองลงมา มีชุมชนที่มีการติดต่อกับอินเดียเกิดขึ้นแล้วในบริเวณเขตชายทะเลของอ่าวไทย โดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำท่าจีน และบริเวณลุ่มน้ำบางปะกงนะคะ ในบทความนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าคริสตศตวรรษที่สองลงมานะคะ หมายถึงอะไร คริสตศตวรรษที่สองหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงคริสตศักราชสองร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างจากบทความกันบ้างค่ะ บทความก็คือร่วมเปิดชีวิตปู่เย็นเฒ่าใจทรนงวัยกว่าสิบทศวรรษ คุณเคยตั้งคำถามให้กับตัวเองหรือไม่ ถ้าวันหนึ่งคุณมีอายุหนึ่งร้อยปี วันนั้นคุณจะเป็นอย่างไร อยู่กับใครอยู่ในสภาพไหน และที่สำคัญการมีชีวิตในวัยชราของคุณในวันนั้นจะเป็นอย่างไร คนค้นคนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งคำตอบของคำถามนี้ จากชีวิตของชายชราคนหนึ่งที่มีอายุข้าม ทศวรรษมาถึงหนึ่งร้อยหกปี เย็นแก้วมณีหรือปู่เย็น ชายชราหลงยุคผู้มีร่างกายแข็งแรง จากบทความนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่า สิบ ทศวรรษ สิบ ทศวรรษหมายถึงหนึ่งร้อยปีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างจากบทความไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างจากประกาศกันบ้างค่ะ เขาบอกว่าองค์กรสหประชาชาติประกาศให้ทศวรรษ สองพันสิบ เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน องค์กรสหประชาชาติเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกให้ความสำคัญและผลักดันเรื่องความปลอดภัยทางถนน โดยกำหนดเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลงร้อยละห้าสิบ จากประกาศนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าทศวรรษ สองพันสิบ ทศวรรษ สองพันสิบ หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสตศตวรรษที่ สองพันสิบ ถึงคริสตศตวรรษที่ สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างจากข่าวกันบ้างค่ะ ในข่าวเขาบอกว่าใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษที่สาม ก่อนที่จะขึ้นคริสต์ศักราชใหม่เป็นคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง มีความตื่นเต้นที่จะได้ลุ้นกันว่าใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษใหม่ ความน่าจะเป็นก็คือชนชาติแรกที่จะได้มีโอกาสสัมผัสวันแรกแห่งสหัสวรรษใหม่ หรือคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง ก่อนใคร ก็คือนิวซีแลนด์และฟิจี เพราะสองประเทศนี้อยู่ทางทิศตะวันออกสุดของโลก จากข่าวนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าสหัสวรรษที่สาม สหัสวรรษที่สามหมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง ถึงคริสต์ศักราช สามพัน นั่นเองค่ะ